โอเค สวัสดีครับ ผมอาจารย์กรณ์นะครับ วันนี้ก็ จะมาสอน การทำบล็อกนะครับ ด้วย wordpress.com นะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นบล็อกที่อยู่บน wordpress.com นะครับ ไม่ใช่ เราโหลดไม่ใช่โหลด wordpress มาทำนะครับ ไม่ใช่โหลด wordpress มาทำเต็มระบบนะครับ ก่อนอื่นตรงส่วนของการสมัครเนี่ย นะครับ ส่วนของการสมัครอันนี้ผมข้ามไปเนาะ ก็ ให้เราเข้าไปที่ wordpress.com แล้วก็ สมัครให้เรียบร้อยเนาะจะสอนวิธีใช้เลยนะครับ โอเค ทีนี้ตรงนี้ครับ สมมุติว่าเราทำการสมัครเรียบร้อยแล้วล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ อันนี้พอดีสร้างไว้หลายอันแล้วนะครับ ก่อนอื่นก็มากดทางซ้ายเนี่ยนะครับ คลิกที่ add new site นะครับ คลิกเข้าไป ก็จะเป็นแบบนี้ โอเค ทีนี้เบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเราก็จะทำการ create shiny new WordPress site นะครับ ก็คลิกที่ start now เลย โอเค โดเมน อันนี้เอาอะไรดีอ่ะ Review by ก่อน aj ก่อนโอเค Review by aj ก่อน นะครับ โอเค อันนี้ปรากฏว่าก็ใช้ได้เนาะ เลื่อนลงมาดูข้างล่าง ก็ไปเลือกตรงนี้ครับ ตรงส่วนที่มันฟรีนะครับ ตรงนี้ ถ้าใครอยากเสียเงินอยากจะมีโดเมนของตัวเองก็เลือกข้างล่างก็จ่ายเงินไปนะครับ วันนี้สอนฟรีก่อนเนาะ ก็กด select แล้วก็กดนี้ครับ ด้านบนนี้นะครับ เราฟรีนะครับ start with free site รอสักครู่ โอเค เราได้หน้าตาแบบนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำคือส่วนทางซ้ายเนี่ยยังไม่ต้องไปยุ่งกับมันก็ได้นะครับ มีอยู่อันนึงที่เราควรจะเข้ามาดูหลังจากที่เราทำแล้วเนาะ แต่ว่าควรจะทำไปสักพักหนึ่งแล้วแหละ ก็คือตรงนี้จะมีตัวสถิติก็คือตัว stat ให้ดูด้วยนะครับ ปึ๊บ อันนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็เลยเป็นแบบนี้ ทีนี้เราเข้าไปสร้างตัวเว็บบล็อกของเราไปคลิกด้านล่างนะครับ ไปที่ WP Admin นะครับ หรือว่า WordPress Admin เราจะเข้าไป ส่วนของ Admin นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้พอเราเข้ามาแบบนี้แล้วเนี่ย มันมีอะไรอยู่บ้าง มีอะไรอยู่บ้าง ไปไหนล่ะ My blog ไปที่ Home แป๊บหนึ่งนะครับ มันไม่เหมือน ทีนี้เราเปิดเอาไว้อีกหน้าหนึ่งเนาะ เราก๊อปตัว URL ข้างบนมานะครับ preview ไปไหนหา preview ไม่เจอ ก๊อปมาแล้วก็ไปเปิดอีกแท็บหนึ่ง วางไปนะครับ เสร็จแล้วเอาข้างหลังออกเนาะ เหลือแค่ review by อาจารย์กรเวช แล้วก็ wordpress.com นะครับ กดโอเค อันนี้คือ หน้าเว็บไซต์ที่เรายังไม่ได้แก้อะไรมันเลย นะครับ ยังไม่ได้แก้อะไรของมันเลยนะครับ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราเปิดหน้านี้ไว้เพื่อเดี๋ยวเอาไว้กด refresh เพื่อจะดูหน้าเว็บที่มันเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้ อันที่เราต้องเข้าไปเลือกก่อนนะครับ เราไปเลือกหน้าตาก่อนก็คือการเลือกธีม หรือว่าเลือกธีมนะครับ ไปที่เมนูด้านข้างตัว Appearance นะครับ แล้วก็ไปที่ Themes อันนี้ก็จะมี ตัว ธีมให้เราเลือก นะครับ เราก็ลองเลือกดู ว่าจะเอาแบบไหน มันก็มีหลายแบบ มีทั้งฟรี มีทั้งเสียเงินนะครับ เราสามารถเข้าไป search theme ตรงนี้ได้นะครับ search theme ตรงนี้ได้ เช่นผมอาจจะ search ตัวมีไหม search review ไม่มี food food โอเค มุดเอาเป็นอันนี้ food นะครับ ขอเป็นอันนี้แล้วกัน ชื่ออะไรเนี่ย อีดิน สามารถกด preview ก่อนได้ ครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ หลังจากที่เรากด preview มา อันนี้ก็คือมันจะมีตัว ข้อมูล คือหลังจากที่เราทำการ create ตัวบล็อกแล้วเนี่ย เขาจะมีข้อมูลที่เป็น บทความบางส่วนที่เป็นตัวอย่างให้เรา นะครับ เป็นแบบนี้ โอเคหรือเปล่า ถ้าโอเคก็เลือกนะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนนิดนึง เอาเป็นอันแรกก็ได้ Block Fill เนาะ ผมกด Active เลย คือถ้าเลือกได้แล้วก็กด Active ได้เลยนะครับ มันถามว่าโอเคเราเลือกแล้วเราจะทำการปรับแต่งก็คือ Customize your site เลยหรือเปล่านะครับโอเคครับผมกด Customize your site นะครับ หรือถ้าใครไม่ได้กดเผลอออกไป เวลาเราจะเข้ามาปรับแต่งตัวธีมอันนี้นะครับเห็นไหมครับพอผม back กลับมาตรงนี้เนี่ยอันนี้มันจะขึ้นเป็น Active แล้วเนาะตัวธีมที่เราเลือก ก็ไปตรงนี้เหมือนเดิมครับเมนู Appearance นะครับแล้วก็จะมี นี่ ปุ่มเมนู Customize นะครับก็คลิกเข้าไปครับ ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ทีนี้แต่ละธีมที่เราเลือกนะ มัน ไม่เหมือนกัน มันมีการปรับแต่งปรับจูนอะไรต่างๆที่ไม่เหมือนกันไปหน้า Preview ก่อนเนาะ ลอง refresh ดูอันนี้คือเป็นแบบนี้ นะครับ อันนี้ดีนะครับอันนี้เป็น Parallax ด้วยนะครับ เราก็ไปที่ตัว Customize ต่อนะครับเราไปดูว่ามัน Customize อะไรได้บ้างอันแรกไปที่ Site Identity นะครับ Site Identity ตรงนี้ทำอะไรได้ สิ่งที่เราต้องทำ ตรงนี้ครับถ้าเรามีโลโก้เราก็ select โลโก้นะครับเราก็ไปทำไฟล์ขึ้นมาใส่โลโก้เข้าไป select แบบนี้ แล้วก็ select ไฟล์อัปโหลดขึ้นไป ทีนี้อันนี้ยังไม่ได้ทำโลโก้เนาะเราไปที่ตัว Site Title นะครับ ก็คือชื่อร้านเรานั่นแหละชื่อไม่ใช่ชื่อร้านชื่อเว็บบล็อกเรานั่นแหละนะครับ ก็ปึ๊บ รีวิวอะไรดีรีวิว ร้าน อาหาร โดย อาจารย์กร มันก็จะขึ้นข้างบนแบบนี้ ส่วนข้างล่างอาจจะมีคำอธิบายนิดนึง ก็จะเป็น อะไรดี ร้าน อาหารสำหรับ ครอบครัว นี่ก็ได้นะครับ อันนี้มันเป็นหลักๆที่ทุกทีมจะมีอยู่แล้วไอ้ตัว Site Identity นี่นะครับ พอเราใส่เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็กด Save Change นะครับ กดเสร็จปุ๊บก็กด Back กลับไปหรือจะกดปิดก็ได้ Close ก็ได้ กลับไป Customize ที ต่อไปตัว เมนู ตัวเมนูตัวนี้เนี่ยพอเราคลิกเข้ามาปุ๊บเราจะเจอตัวนี้ครับด้านบนทางขวาตรงนี้มันจะมี main menu นะครับ หรือว่าสมัยนี้เราเรียกก็เป็นว่า primary menu นะครับ primary navigator อะไรก็ว่าไป พอเราคลิกเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเจอนี่ครับเมนูย่อยต่างๆ ซึ่งเราสามารถที่จะทำการเพิ่ม ตัวเมนูเข้าไปได้นะครับ ให้กับตัว primary menu เราก็ทำการกด ยกตัวอย่างนะครับ add item ตรงนี้จะมีให้เราพิมพ์ชื่อลงไป add new page นะครับอะไรก็กดไป หรือว่าสามารถที่จะเลือกจากโพสต์นะครับ โพสต์ที่เรามีอยู่ เดี๋ยวจะสอนสร้างโพสต์ที่หลังนะครับทั้ง สร้างโพสต์ก็คือสามารถที่จะทำหน้าเว็บไซต์แล้วก็มาเพิ่มเป็นเมนูได้ในภายหลังนะครับ เอาหลักๆก่อนนะครับอันนี้เริ่มต้น ส่วน widget ปึ๊บ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับธีมว่าจะทำอะไรได้บ้าง แต่คงเพิ่มอะไรไม่ได้เยอะหรอกครับเพราะว่าอันนี้เป็นของฟรี นะครับ ไปที่ Home Page Setting นะครับ Home Page Setting เนี่ยหลักๆเราจะมีการตั้งค่าอยู่2อัน ก็คือตั้งค่า Home Page ว่าจะให้หน้าแรกเนี่ยมันเป็นอะไร นะครับอย่างอันนี้เนี่ยตัวธีมอันนี้เขาตั้งไว้เป็น static page ก็คือเหมือนกับสร้างเพจไว้1เพจเพื่อที่จะเอาเป็นหน้าแรก นะครับหรือถ้าเราเป็นสไตล์ Blogger คือเราไม่ต้องการหน้าแรกอะไรนักหนาเราก็ให้มันโชว์เป็นโพสต์ที่มันเรียงต่อไปที่เราเพิ่มบทความเข้าไปนะครับก็ไปเลือก Your last post ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบ นะครับ โอเคในส่วนของการ custom ตัวเพจยังไม่สอนแล้วกันนะครับเอาแบบเร็วๆก่อนเนาะเพราะทำเป็นบล็อก จะให้มันเป็น Your latest post นะครับ เป็นแบบนี้ กด save แล้วก็ back กลับไป ทีนี้ด้านล่างเนี่ยด้านล่างจะมีส่วนของการ preview ที่มันเป็นหน้าจอ คอมพิวเตอร์หน้าจอแท็บเล็ตหรือหน้าจอโทรศัพท์เล็กๆนะครับว่ามันเป็นยังไงรูปแบบ ส่วนมากเดี๋ยวนี้ธีมที่เขามีให้โหลดก็จะ support เรื่องของ responsive web หมดแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรก็กดปิดไปครับ ส่วนถ้าจะแก้ไขเมนูนะครับ ไปที่ Appearance เหมือนเดิม แล้วก็ตรงนี้ครับจะมีให้เลือกเมนูนะครับ เมนู S นะครับ ตรงนี้ เราก็สามารถมาแก้ไขตรงนี้ได้นะครับ แก้ไขได้ กรณีถ้าเราต้องการให้มันมีลิงก์ที่มันลิงก์ไปเว็บไซต์อื่นนะครับ ก็คือแบบง่ายๆ เราอาจจะมีการลิงก์ไปที่ตัว Facebook ของเราหรือลิงก์ไปที่อื่นอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับตัวบล็อกเรา เราก็ใส่ตรงนี้ครับ ให้ไปคลิกที่ Custom Link นะครับ แล้วก็ใส่ URL เช่น เดี๋ยวผม มีอีกตัวอีกบล็อกหนึ่ง ajgon.wordpress.com ก็เอามาใส่ Link text ก็คือข้อความที่มันจะแสดงนะครับ ก็จะเป็นบล็อก aj gorn แล้วกันอันนี้ ก็กด add to menu ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะเลื่อนขึ้นไปข้างบนข้างล่างได้ จัดลำดับ เกิดถ้าต้องการให้เป็นเมนูย่อยของเมนูไหน เราก็แค่ลากให้มันเยื้องเข้ามาข้างใน มันก็จะกลายเป็นเมนูย่อยแล้วนะครับ อันนี้คือ drag and drop ง่ายๆมาก เสร็จแล้วถ้าเราปรับแต่งเมนูเรียบร้อยก็กด save เมนูนะครับ ลองกลับไปดูที่ตัวไซต์ของเรา รีวิวดูนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นรูปแบบบล็อกแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นรูปแบบบล็อกแล้ว แล้วก็จะเห็นตรงนี้มีเมนูที่โผล่ขึ้นมาด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ เมนูที่โผล่ขึ้นมานะครับ โอเค ถ้าเราคลิกตัวนี้ไปมันก็จะไปเปิดเว็บที่เราลิงก์เอาไว้นะครับ ต้องก๊อปมาให้หมดนะครับ ตรงส่วนของ URL เนี่ยมันจะมีตัวโปรโตคอล HTTP อะไรข้างหน้าเนี่ยต้องก๊อปมาให้หมด โอเค ทีนี้จะไปถึงโอเค ก่อนที่จะไปเรื่องโพสต์ที่จะทำบทความ เกิดถ้าเรามีบทความที่มันมีหลายประเภท เราสามารถจัดกลุ่มได้นะครับ สามารถจัดกลุ่มได้ไปที่เมนูโพสต์ก่อนนะครับ แล้วไปที่ category จากนั้นตรงนี้ตรง add new ด้านซ้ายนี่นะครับ add new category ผมก็พิมพ์เข้าไปอันนี้จะเป็น ร้านกาแฟแล้วกันสมมุติอันนี้ประเภทนี้ผมใส่เป็น บทความที่จะเกี่ยวกับรีวิวร้านกาแฟทั้งหมดเนาะ รีวิวร้านกาแฟ ก็ใส่คำอธิบายก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับผมก็จะใส่เท่านี้แหละกด add new category เข้าไป ตรงนี้ก็จะเกิด ตัว category ของ ร้านกาแฟรีวิวร้านกาแฟซึ่งตรงนี้เมื่อกี้ถ้าใครสังเกตตรงเมนูมันสามารถเอา category เนี่ยไป เป็นเมนูที่ใช้ลิงก์ได้เช่นพอคลิกเข้าไปที่ category อันนี้ มันก็จะไปเปิดโพสต์หรือว่าบทความที่มันเกี่ยวกับ ที่มันอยู่ในตัว category ร้านรีวิวกาแฟทั้งหมดนะครับ โอเคต่อไปไปที่ add new เราจะทำการเพิ่มบทความแล้วนะครับ post แล้วก็ add new Welcome to your website นะครับ next next อะไรไปอันนี้เขาก็จะแนะนำนิดนึงเป็นรูปแบบการใช้งานนะครับ ก็ next ไปเรื่อย get start นะครับทีนี้สิ่งที่เรา จัดเตรียมเอาไว้ สำหรับพื้นฐานของการทำบล็อกนะครับ อันแรกเลยนี่ ผมก็จะมีตัวนี้ ชื่อ ของบทความเนาะวันนี้รีวิวร้านกาแฟคาเฟ่เดอะมัสเกเทีย พุทธมณฑลสาย3นะครับแล้วก็จะมีคำอธิบายนิดหน่อย ซึ่งอันนี้มันขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับแต่อย่าลืมสิ่งที่สำคัญมากๆก็คือในตัว ข้อความในตัวประโยคเนี่ยนะครับถ้าจะให้ดีควรที่จะมี keyword อยู่ในนั้นด้วย นะครับเพราะว่ามันสำคัญมากเลยเกิดถ้ามันมี ความสอดคล้องกันตั้งแต่ ชื่อบทความแล้วก็ในเนื้อหา แล้วก็ในส่วนของ keyword ที่เป็น tag ด้านล่าง นะครับให้มันเกี่ยวข้องกัน ให้มันมีความสอดคล้องกันมันก็จะทำให้ ตัวบทความเราเนี่ยมันสามารถที่จะติด Google ได้เร็วขึ้นได้ดีขึ้นนะครับ ทีนี้อันนี้ผมเตรียมไว้แล้ว ต่อไปก็คือตัวรูปภาพที่เราจะใช้ อันนี้ก็เอามาเรียบร้อยถ่ายเอง นะครับ ก่อนอื่นก็ Copy ตัวนี่เลย ชื่อบทความ ก็ตอนนี้เคอร์เซอร์มันกระพริบอยู่นะครับก็วางเข้าไปได้เลยนะครับ Ctrl V วางเข้าไปได้เลย ประมาณนี้ เสร็จแล้วด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบของการเพิ่มบล็อกนะครับ ว่าจะทำอะไร อันนี้พารากราฟหนึ่งแล้วก็ทำการใส่ ตัวข้อความ ของโจทย์ตัวนี้ไป รายละเอียด อันนี้เอาแบบบล็อกเดียวง่ายๆก่อนนะครับก็จะเป็นแบบนี้ ที่ขึ้นบรรทัดใหม่ จัดให้สวยงามนิดนึง ครับจัดให้สวยงาม โอเค ถ้าเรามีลิงก์อะไรไปที่อื่นก็ สามารถที่จะคลิกลากแล้วก็ใส่ตรงนี้ กดลิงก์นะครับหรือจะเป็นตัวหนาตัวใหญ่อะไรก็ว่าไป หรือใครที่ ใช้เป็น HTML อะไรเป็นอยู่แล้วก็สามารถคลิกตรงนี้ 3 จุดๆนะครับ more option แล้วก็ edit HTML อะไรก็ได้นะครับ โอเค ต่อไปปุ่มบวกข้างบนครับ add block ครับบล็อกต่อไปเราจะทำอะไร เป็นไหน media เราจะใส่ตัว แกลเลอรี่แล้วกัน เข้าไป ปึ๊บ เห็นไหมครับ จากนั้นเราก็ คลิก select รูปภาพนะครับ Media Library แล้วก็ ตรงนี้เลือกเป็นอัปโหลดไฟล์นะครับถ้าไฟล์ที่เราเคยอัปโหลดอยู่แล้วเราก็ไปเลือกใน Media Library ตรงนี้มันจะมีรูปภาพ ทีนี้อันนี้เราอัพใหม่แล้วก็เลือกอัปโหลดไฟล์กด select ไปครับ จะไปอยู่ที่ไหนนะ ก็เลือกเลยครับ Open ครับ รออัปโหลดแป๊บหนึ่ง จากนั้นก็กด create new gallery ด้านล่างนะครับ ด้านล่างตรงนี้ใส่แคปชั่นได้ว่ามันคืออะไร ก็ใส่เป็น keyword ได้อีกเหมือนกันตรงนี้นะครับหรือว่าจะเป็นคำอธิบายอะไรก็ว่าไป อันนี้ก็เป็น กาแฟ อะไรเนี่ย เอสเปรสโซ่ เข้มละมุนนะครับ อันนี้ก็ บรรยากาศ เหมาะกับการพา ครอบครัว ไป นั่ง ชิล ก็ว่าไปประมาณนี้กด insert gallery ตรงตัว ของแคปชั่นนี่จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เลย auto สวยงามมาก นะครับสวยงามมากด้านขวาตรงนี้ตัวสไตล์เราสามารถเลือกได้อีกว่าจะเป็นแบบนี้เนาะเป็นโมเสกเป็นแบบเนี้ยหรือว่าจะเป็น circle เป็นอะไรก็แล้วแต่ลอง circle ดู circle ก็จะเป็นแบบ ผมชอบแบบนี้อยู่แล้วชอบเป็นโมเสกแบบนี้อยู่แล้วก็เลือกไปครับ โอเคสวยงาม ถือว่า อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับแบบง่ายๆเนาะเกิดถ้าต้องการ add อะไรเพิ่มเข้าไปก็กดบวกเหมือนเดิม ก็ไป add ตรงนี้เหมือนเดิม นะครับ ทีนี้ขอกลับไปที่ตรงนี้เมนูตรงนี้เมนูย่อยทางขวาตรงนี้นะครับโพสต์ สิ่งที่เราต้องมาใส่เพิ่ม อันแรกครับ ตรงนี้ category เราก็ไปเลือก category ที่เราเลือกไว้เนาะอาจารย์ก็ใส่เป็นรีวิวร้านกาแฟ ต่อไป tag คือ keyword ที่เมื่อกี้เตรียมไว้ ซึ่งเตรียมไว้โดยการคั่นคอมมาไว้เรียบร้อยแล้วเพราะว่าแต่ละ keyword ต้องคั่นด้วยคอมมาแยกคำก็กด Ctrl V วางมันไปเลย เรียบร้อย ตึ๊ก มาแล้ว นะครับ แล้วก็อันต่อไปคือตัว Feature Image ตรงนี้เป็นรูปภาพที่เป็นภาพตัวอย่าง ของตัวบล็อกนะครับก็กด Select Image Media Library เราก็เลือกรูปที่เมื่อกี้เราอัพขึ้นไปก็ได้นะครับ ก็จะใช้ตัวไหนดีอะ ตัวนี้แล้วกันดูเป็นบรรยากาศ ไหม เอาอันนี้ดีกว่าอันนี้รูปนี้ กด Set Feature Image เรียบร้อย นะครับ ส่วนตัวนี้ครับผมลืมนิดนึงตัว Permalink ตัวนี้ก็สำคัญนะครับ ตรงนี้มันจะไปโผล่อยู่ใน URL ข้างหลัง ที่มันเป็นเหมือนชื่อโพสต์ที่อยู่บน URL เว็บไซต์นะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะปรับแต่งได้ นะครับ นี่เอาใช้แบบนี้ไปแล้วกันเสร็จแล้วกด Publish ข้างบน กด Public ตรงนี้จะมีให้เลือกตัว visibility ว่าจะให้ Public เลยไหม หรือจะเป็น private หรือคนที่ดูได้จะให้ตั้ง password ดูก่อนนะครับ อันนี้เลือกเป็น Public เนาะ หรือว่าตรงนี้ตัวของการตั้งค่าเวลาว่าจะให้โพสต์นี้มัน on หรือว่ามัน Public เมื่อไหร่ ก็คือสามารถทำเอาไว้ล่วงหน้าได้นะครับ อันนี้ผมกด Public เลยนะครับ เรียบร้อย กด view post ดูหรือจะกด preview นี้ก็ได้เอา view post ครับ มาแล้ว อันนี้คือหน้าโพสต์ นี่ก็จะเป็นแบบนี้บรรยากาศสวยๆแบบนี้ พอเราคลิกไปก็ จะมีเป็นสไลด์ นะครับ สไลด์ image ให้เราดูด้วย นี่ ลองเป็นหน้าจอขนาดเล็กตืด ก็เลือกไปครับ นี่ อันนี้บนมือถือดูแล้วเป็นยังไง ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ส่วนด้านล่างเราเลื่อนมาดูตรงนี้เราก็จะเจอนี้ครับ แท็กที่เราใส่ไว้เป็น keyword ที่มันเกี่ยวข้องกับตัว บทความหรือว่าตัวบล็อกของเรานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ พอเรากลับไปดูหน้าแรกปุ่ม Home มันก็จะเป็นบทความของเรานี่แหละครับ เรียงไปเรื่อยๆนะครับ อันไหนอันใหม่ก็จะขึ้นมาก่อนเนาะ ก็จะเรียงไปเรื่อยๆหลังจากที่ทำ นะครับ ทีนี้อันเก่าที่เราไม่ต้องการใช้ เรากลับไปที่ตัว แอดมิน ปึ๊บ แล้วไปที่โพสต์นะครับ เลือก all post โพสต์ทั้งหมด อันไหนที่เราไม่ใช้แล้วคือมันเป็นโพสต์ตัวอย่าง เราก็ติ๊กติ๊กข้างหน้าไปนะครับ ติ๊กติ๊กไป เสร็จแล้วก็ไปเลือกตรงนี้ตัว action เลือก move to trash ไปนะครับ เอาใส่ถังขยะไป แล้วก็กด apply เรียบร้อยแล้ว นะครับ เรากลับไปที่ตัว บล็อกของเรา เราก็จะ มีเฉพาะอันแรกของเรานี่แหละนะครับ โอเค ทีนี้อีกนิดนึงถ้าเราแบบทำรีวิวหลายอย่าง อาจจะเป็นร้านอาหาร ร้านกาแฟ ร้านอะไรก็แล้วแต่แล้วเราแบ่งประเภท เราต้องการให้เอา ตัวประเภทตัวนั้นมาโชว์ข้างบนเป็น main menu เนาะ เป็น primary menu แล้วก็ไปเหมือนเดิมครับ เมื่อกี้สอนแล้ว appearance แล้วก็ไปที่ เมนู เมื่อกี้เราตั้ง category ไว้ใหม่แล้ว เราก็ไปข้างตรงนี้ครับ ทางซ้าย เราจะเจอ category ที่เราสร้างขึ้น เราก็คลิกไป แล้วก็กด add to menu เรียบร้อยครับ แล้วเราก็เอาขึ้นมาครับ เลื่อนขึ้นมาครับ ที่ไปว่าอันที่2ถ้าเราจะทำการ custom หรือว่าแก้ไขชื่อเมนูเป็นภาษาไทยเป็นอะไรก็แล้วแต่เราเลย ก็คลิกเข้าไปตรงนี้แล้วก็คลิกพิมพ์ใหม่ นะครับ เข้าไปเสร็จแล้วก็กด save เรียบร้อยนะครับ ได้แล้ว เว็บบล็อกง่ายๆ ด้วย wordpress.com นะครับ เสร็จแล้วง่ายมาก เพียงแต่เริ่มแรกเนี่ย เราก็เตรียมข้อมูลของเราให้เรียบร้อยก่อนทำเนาะจะได้ไม่วุ่นวายนะครับ โอเค ก็หวังว่าจะได้ความรู้เอาไปทำบล็อกเรื่องอะไรก็แล้วแต่ นะครับ ที่สำคัญอย่าลืม สำคัญมาก ชื่อบล็อก ชื่อ บทความ รายละเอียดในบทความ แคปชั่นรูปภาพทั้งหมดมีผลต่อการ search หรือว่าการทำให้มันติด Google ทั้งหมดครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ